สวัสดีค่ะแฟนๆของญานินอินเนอร์นะคะ วันนี้เราสองคนค่ะจะเดินทางไปที่อำเภออัมพวานะคะ จังหวัดสมุทรสงคราม ไปไหว้เหมือนพิพิธภัณฑ์นะคะของครูเอื้อ ซึ่งจัดรวบรวมไว้ที่ตลาดน้ำอัมพวาค่ะ เนื่องจากว่าญานินอินเนอร์นะคะ ก็นำเพลงของครูเอื้อเนี่ยมาร้องเพลงเพลงของสุนทราภรณ์หลายๆเพลงเลยนะคะ พอได้ศึกษาประวัติศึกษางานแล้วก็รู้สึกว่าอยากจะไปหาครูนะคะ ไปแนะนำตัวแล้วก็ไปไปให้ถึงสถานที่นะคะ อ้อก่อนเดินทางนี่ค่ะ เราก็มีกาแฟไปด้วย นั่งรถตู้ไปนะคะ ก็เหมือนไปเที่ยวพักผ่อนด้วยหลังจากที่ทำงานมายาวๆเลยนะคะ มาถึงแล้วค่ะ ที่อัมพวาตลาดน้ำนะคะ การเดินทางก็ไม่ยาก เอ่อ Google Map พามาได้เลยนะคะ เอ่อ ที่ตลาดน้ำเนี่ยนะคะ จริงๆไม่ใช่บ้านครูเอื้อนะคะ แต่ว่าเขารวบรวมเหมือนเป็นศูนย์รวมที่ใครเวลาใครมาเที่ยวตลาดน้ำก็จะได้ได้เห็นประวัติครูเอื้อด้วยนะคะ ซึ่งถือว่าท่านเป็นคนอัมพวา แต่จริงๆบ้านครูเอื้อก็อยู่ห่างจากตลาดน้ำไปไม่ไกลนะคะ เนี่ยค่ะก็จะได้ฟีลแบบธรรมชาติด้วยนะคะ นอกจากมีพิพิธภัณฑ์บ้านครูเอื้อแล้วก็ยังมีร้านค้าอื่นๆอีกด้วยนะคะ พอเข้ามาถึงแล้วนะคะ บรรยากาศก็จะเป็นเหมือนเหมือนห้องห้องแถวอะเนาะ เป็นหนึ่งห้องนะคะ ที่รวบรวมประวัติของครูเอื้อนะคะ แล้วก็วงสุนทราภรณ์ทั้งหมดเลยนะคะ อ่านเข้าใจง่าย น่ารักเลยค่ะ เป็นภาพแบบการ์ตูนนะคะ อันนี้ก็เป็นเสื้อที่ครูเอื้อใช้ใส่ในการแสดงนะคะ ครูจ๊อบก็ให้ความสนใจมากๆ เพราะจริงๆไอเดียเนี้ยคือครูจ๊อบนะคะ ที่เขาชวนมาแบบว่าเขาอยากมาหาครูเอื้อนะคะ เนื่องจากเคารพในผลงานนะคะ อันนี้เป็นโต๊ะทำงานที่ครูเอื้อใช้ในการทำงานจริงๆนะคะ มีโทรศัพท์ มีพิมพ์ดีดนะคะ แล้วก็มีโน้ตเพลงที่ครูขึ้นไว้นะคะ เป็นเพลงสุดท้ายก่อนท่านจะเสียชีวิต มีประมวลภาพสวยๆที่หาชมได้ยากมากๆเลยนะคะ และเข้ามาค่ะก็จะมีแม่ๆที่ดูแลนะคะ แม่ๆพี่ๆทั้งหลาย อันนี้พี่แดงนะคะที่ดูแลตรงนี้ ให้คำแนะนำให้ข้อมูลเล่าเรื่องราวอะไรที่ที่เราไม่รู้อะไรเงี้ย แล้วก็เหมือนเป็นการต้อนรับนะคะ เป็นเจ้าของบ้านที่น่ารักมากๆเลย ด้านหลังก็จะมีแก๊งนะคะ พี่ๆที่รักในเพลงสุนทราภรณ์ก็จะมาร้องเพลงกันนะคะ เราก็ได้ฟังพี่แดงเอ่อเล่าให้ฟังหลายๆเรื่องเลยนะคะ จากที่เราศึกษาประวัตินะคะ แล้วก็ศึกษางานจริงๆที่เคารพเทิดทูนสุนทราภรณ์ครูเอื้อครูแก้วหลายๆครูของสุนทราภรณ์ก็เพราะว่าท่านให้งานที่ดีให้ให้งานที่คนดนตรีอย่างพวกเราควรจะศึกษาไว้นะคะ ก็มีภาพประวัติมีแผ่นเสียง เอ่อ ของแท้ดั้งเดิมเลยนะคะ แล้วก็มีอีกหลายเพลงมากพอไปอ่านชื่อเพลงในแผ่นเสียงนั้นน่ะ มีหลายเพลงมากเลยที่ โอ้ เรายังไม่เคยได้ยินยังไม่รู้จักเลยนะคะ เขาบอกว่า เอ่อ มีหลายพันเพลงมากนะคะ ของสุนทรภรณ์แล้วที่ครูเอื้อได้ขึ้นงานไว้นะคะ และที่สำคัญมาที่นี่แล้วสิ่งที่เราอยากเห็นนะคะ นั่นก็คือ อาวุธค่ะ ถ้าเป็นนักรบก็เหมือนอาวุธนะคะ นักดนตรีก็คือเครื่องดนตรีหลักหลักนะคะ ที่ครูเอื้อใช้เล่นนะคะ ก็คือไวโอลินนั่นเอง คือตัวนี้เลยนะคะ แล้วก็มีประวัติบอกไว้ว่าเป็นไวโอลินตัวแรกนะคะ ถ้าจะสังเกตใกล้ๆเนี่ย จะเห็นเลยว่าเป็นไวโอลินรุ่นแรกๆนะคะ เพราะปัจจุบันเนี้ย เอ่อ เรื่องสายเรื่องอะไรก็จะเปลี่ยนไปนะคะ ได้เห็นแล้วของแท้ นอกจาก เอ่อ ไวโอลินแล้วก็ยังมีแซกโซโฟนด้วยนะคะ ที่ครูเอื้อสามารถเล่นได้นะคะ อันนี้ก็จะเป็นบรรยากาศที่เขาร้องรำทำเพลงกันนะคะ ทุกวันเสาร์อาทิตย์หรือหยุดนักขัตฤกษ์เลยค่ะ พี่ๆเหล่านี้นะคะ เขาจะมาร่วมกันร้องเพลงของสุนทราภรณ์นะคะ ไปถึงที่แล้วยานินอินเนอร์ก็ ต้องร้องเพลงค่ะ เพราะว่า เป็นการไปแนะนำตัวกับครูด้วยนะคะ ว่าขออนุญาตได้นำผลงานเพลงนี้มา มาใช้นะคะ แล้วก็ได้ ได้ศึกษางานของครูนะคะ ใช้เวลาอยู่ตรงนั้นประมาณ หนึ่งชั่วโมงนะคะ พูดคุยทักทายกับเอ่อสมาชิกที่ดูแลในสถานที่นี้นะคะ แล้วก็ต้องขอตัวกลับก่อนนะคะ รู้สึกดีมากๆเลยที่วันนี้ได้มา เอ่อพิพิธภัณฑ์บ้านครูเอื้อนะคะ ขอบคุณแฟนๆมากนะคะ วันนี้ก็ไม่ได้ไปไหนไกลค่ะ มาแค่นี้ แล้วเดี๋ยวก็จะกลับไปทำงานต่อนะคะ ขอบคุณแฟนๆที่ติดตามกันนะคะ อันนี้ก็เป็นเหมือนไลฟ์สไตล์ของยานินนะคะ ที่พอจะทำคลิปมาให้ชมกันได้นะคะ แล้วก็ฝากเพลงของยานินด้วยนะ บ๊ายบาย สวัสดีค่ะ